เอาล่ะหลากหลายคดีความตอนนี้อีกหนึ่งคดีที่เมื่อวานก็มีความเคลื่อนไหวนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีเรื่องน่าตกใจเกิดขึ้นด้วยเรื่องของครูปรีชาเราทราบข่าวว่าเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วครูก็บาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยนะคะรถชนที่กาญจนบุรีทีนี้หมวดจรูญค่ะก็บอกว่าถึงแม้จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่ก็มันก็ไม่ได้เป็นผลเรื่องของการฟ้องร้องกันยังไงก็ยังคงยืนยันนะคะว่าไม่ถอนฟ้องครูปรีชาอย่างแน่นอนอ้าวย้อนกลับไปกรณีของครูปรีชานะคะที่ประสบอุบัติเหตุจนได้รับบาดเจ็บแล้วเนี่ยโอ้โหดูสภาพรถสิคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วคนก็เจ็บหนักซี่โครงหักต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลหลังเกิดอุบัติเหตุก็มีคนมาตั้งข้อสังเกตแล้วค่ะว่าเอ๊ะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยนึกย้อนไปว่ามันเป็นผลมาจากการกล่าวคำสาบานของครูปรีชากับลุงจรูญในศาลกันหรือเปล่าเมื่อครั้งที่มีข้อพิพาทกันเรื่องหวยสามสิบล้านจนนำไปสู่การฟ้องร้องจนกระทั่งศาลชั้นต้นก็มีคำพิพากษาจำคุกครูปรีชาสองปีโดยไม่รอลงอาญาในความผิดฐานร่วมกันฟ้องเท็จแล้วก็กลั่นแกล้งผู้อื่นให้รับโทษทางอาญานะคะซึ่งครูปรีชาเจ๊บ้าบิ่นเจ๊พัดถูกลุงจรูญฟ้องข้อหาร่วมกันเบิกความเท็จต่อศาลด้วยทั้งครูปรีชาเจ๊พัดเจ๊บ้าบิ่นก็รับสารภาพกันไปแล้วแล้วก็รอฟังคำพิพากษาจากศาล
ตาม ตาม ตามตาม ตามตามที่ศาลนัดไว้นะครับ แล้วก็ศาลนัดไว้วันนี้ว่า
ยี่สิบแปด ตุลาคมด้วย
ใช่ค่ะ ทีนี้ปรากฏว่าพอเมื่อวานนี้มีเห็นภาพข่าวอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นสภาพรถเนี่ยนะคะ พังเสียหายตัวของครูปรีชาเองก็เจ็บหนักเลยนะคะก็ไปสอบถามทางด้านของหมวดจรูญนะคะ
เจ็บ ค่ะ
ว่าเอ่อทราบข่าวที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ เอ๊ะมันจะเป็นผลมาจากคำสาบานหรือเปล่านะคะ
อืม
เรื่องนี้ค่ะลุงจรูญบอกว่าเอาจริงๆนะ มาถามแบบนี้มันตอบได้ยาก
ค่ะ
แต่โดยส่วนตัวแล้วนะคะ ตัวเองก็เชื่อในคำสาบานของตัวเองค่ะ ส่วนคนอื่นเนี่ยไม่รู้ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่
อืม
นะคะ ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นล้วนเป็นผลมาจากการกระทำของแต่ละคน เรื่องคดีความระหว่างตัวเองกับครูปรีชา ตอนนี้ยังยืนยันค่ะว่าปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการในชั้นศาลและไม่มีแนวคิดที่จะถอนฟ้องค่ะ
ค่ะ
มันก็ตอบยากเนาะ
ครับ
ตอบยากจริงๆ แต่ว่าในความเชื่อแล้วอะ ในเมื่อเรา เราเชื่อเราจึงไปสาบานใช่ไหม ผมเชื่ออย่างนั้น ผมเชื่ออย่างนั้นนะผมเชื่อในคำสาบานของผมแค่นั้นนะ
อืมกับคนอื่นไม่รู้
กับคนอื่นไม่รู้ยังไงไม่รู้ใครสาบานไว้ยังไงก็ก็ ก็รับไปก็แล้วกันนะ
จะมีความคิดที่จะถอนฟ้องอะไรแกไหม
ไม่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 เพราะว่ามันยังอ่าใช่เพราะมันยังค้างคาอยู่อีกตั้งหลายคดีไง
ไม่ก็ให้เป็นไปตามคดี อืม อืมอุบัติเหตุก็เรื่องอุบัติเหตุคดีก็เรื่องคดีเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทางฝั่งของครูปรีชาค่ะที่ประสบอุบัติเหตุและยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครูบอกว่าตอนนี้ยังเจ็บหน้าอกอยู่นะคะส่วนผลตรวจเบื้องต้นมีกระดูกซี่โครงฝั่งซ้ายหักไปสี่ซี่นะคะในส่วนของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครูยืนยันว่าได้มีการคุยกับคู่กรณีแล้วคู่กรณีเขาก็ขอโทษแล้วบอกว่าจะเป็นฝ่ายที่คือฝั่งนู้นนะคะฝั่งคู่กรณีที่เป็นผู้หญิงนะเขาบอกว่าเขาวูบแล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุเสียหลักมาชนรถของคุณครูค่ะในส่วนของคดีครูบอกว่าก็ต้องรอเจ้าหน้าที่เข้ามาสอบปากคำแล้วก็ดูว่าคู่กรณี จะรับผิดชอบดำเนินการกันยังไงต่อไปแต่เบื้องต้นนะเขายอมรับแล้วว่าเขาเป็นคนที่วูบแล้วก็พุ่งมาชนจริงๆ
อืม ใช่ค่ะ ส่วนตอนนี้ตัวเองก็ยังเจ็บอยู่นะคะซี่โครงหักไปสี่ซี่
ใช่ สี่ซี่